ฤาษีนารอดนะครับคือหนึ่งในเจ็ดเทวฤาษีผู้เรืองฤทธิ์ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระครูแห่งบรรดาฤาษีท่านคือครูผู้สืบทอดสรรพวิชาแห่งโลกทั้งอักขระเวทยาคมการแพทย์โหราศาสตร์ดนตรีและนาฏศิลป์ผู้ที่ศึกษาวิชาทุกแขนงจึงนิยมบูชาท่านเป็นบรมครูเพราะเชื่อกันว่าท่านอยู่เหนือไสยเวททั้งหลายและเป็นต้นสายของปัญญาอันลึกซึ้งบางตำนานกล่าวว่านะครับท่านถือกำเนิดจากเศียรที่ห้าของพระพรหมบางก็ว่าเป็นบุตรของมหาฤาษีกัสยเทพบิดรรูปลักษณ์ของท่านคือผู้เฒ่าหนวดเครายาวใบหน้าสีทองเปล่งปลั่งยิ้มมีเมตตาและแววตาที่ลึกและสนุกท่านยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหมอยาในตำนานเชี่ยวชาญการเสกน้ำมนต์และบำบัดโรคเป็นต้นสายของวิชาแผนโบราณ ที่สืบทอดอยู่ในหลายสำนักจนถึงปัจจุบันในรามเกียรติ์ฉบับรัชกาลที่หนึ่งนะครับท่านปรากฏในช่วงต้นเรื่องเป็นผู้กราบพระอิศวรเพื่อแจ้งว่าพระนารายณ์จะต้องอวตารลงมาเพื่อปราบทศกัณฐ์ที่ลักพานางสีดาท่านไม่ฝักใฝ่ฝ่ายธรรมะหรืออธรรมหากแต่ยืนอยู่บนความจริงและคอยเตือนให้ทุกฝ่ายตระหนักถึงกรรม ที่ตนก่อเอาไว้ ฤาษีนารอดท่านจึงเป็นทั้งครูนักเตือนภัยผู้รู้วิชาและผู้ส่องธรรม แท้จริงแล้วท่านคือกระจกสะท้อนจิตที่ทำให้เทพอสูรและมนุษย์ต้องมองเห็นตนเองอย่างแท้จริง